สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ครับวันนี้ครับ ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เนาะ ไปดูแม่ขันกันนะครับ เนี่ย เอ้าแม่ขันทำไมไปยืนตากแดดแบบนั้นล่ะ หึ ร่มมีทำไมไม่เข้าอ่ะลูกฮะ ขัน ร่มมีทำไมไม่เข้าอ่ะลูกเอ้าเสียงอะไร อุ้ย อ๋อที่ไม่เข้าเนี่ยมาโดนเจ้าที่ ไล่ที่อ่ะบ่ อุ้ย เอายังไงอ่ะลูกฮะ เจ้ายังไงอะลูก ฮะ ขันเงิน เป็นไงกลัวเขาบอก ฮะ กลัวเขาหรือเปล่าลูกฮะ อุ้ยดูทำหน้าตา กลัวทำไม มามามาเดี๋ยวคุณพ่อพามา มา ทางนี้ทางนี้มา มา มาทางนี้มา จะกลัวเขาทำไมล่ะลูกฮะ นี่ก็น่ากลัวจริงบอกไหนไหนดูหน้าตา เขาแค่อยากมีเพื่อนละมั้ง เนี่ยฮะ เขาแค่อยากมีเพื่อน เนี่ยเขาสงสัยว่าเอ๊ะ เพื่อนที่ไหนมาอยู่ที่เนี่ยทำไมถึงตัวใหญ่ขนาดนี้นี่ หืม กลัวเขามาก <laughs> ดูฮะ แม่ขันของเรา ตากแดดไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมเข้าร่มอ่ะ ดูฮะ จะทำยังไงล่ะทีนี้ เอาละสิ เขามาไล่ที่เราอ่ะ น่าสงสารแท้ลูกเอ้ย ดูสิ แล้วจะจัดการบริหารกันยังไงเนี่ยแม่ขัน จะจัดการกันยังไงนี่ ฮะ เออ ทำยังไงจะได้เข้าร่มแล้วเนี่ย ไม่กล้าเข้าร่มเลย เอ้ยเอ้ยไล่แล้วไล่ละอ๋อทำอย่างนี้บอก เออไปเหอะไปเหอะบอกว่าขออยู่หน่อยวันนี้ <laughs> ดูครับไล่ไปเดี๋ยวขอลายพาขึ้นไปดู ไหนไหนไปไหม เอาไปจริงๆอ่ะ เฮ้ยมาฝั่งนี้แล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยมาฝั่งนี้แล้ว เอา เอาจ้องมองกันละ เฮ้ย ทำยังไง หึ เอายังไง เอายังไงแม่ขัน จะทำยังไงเหรอ เข้าไปแล้วนั่น อ่าจบการเจรจา นี่ครับไม่มีอะไร ร้อนแรงครับ จบลงด้วยการเจรจาครับเจรจายืนจ้องหน้ากันแป๊บหนึ่งก็เจรจากันเรียบร้อยนี่น่ารักมาก นี่เดี๋ยวแม่ขันก็ถอยเข้าร่ม ป๊าด แต่ยังสงสัยเอ้าทำไมเพื่อนไม่มา โอ้ เพื่อนไม่มากลับไปหาเพื่อนเฉยเลยอ่ะเอ้า จะกลับมาทำไม <laughs> แม่ขันบอกว่าจะกลับมาทำไม เอาอีกแล้วไปไหนแล้ว อ้าว เขา ไม่เห็นลูกเขามาไม่เห็นตัวเล็กมาเขาก็เลยไม่มา แม่ขันบอกว่าไปเหอะ เดี๋ยวขออยู่ร่มหน่อยวันนี้ แค่วันเดียวเอง พวกคุณก็อยู่ทุกวันวันนี้ฉันขออยู่มั่ง ชวนลูกๆกลับคืนไปแล้ว ต่อยเขาล่มเดิมไม่ขันเด้อ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะได้เข้าบ้านละ อยู่ในช่วงเวลาพักผ่อนตอนกลางวันนะครับแม่ขันของเราก็ เนี่ยครับ ดูพุงครับ โอ้โหยืนขนาดตากแดดยังจะหลับอยู่นะเนี่ย โอ้ย จะเดินไหวไหมเนี่ยแม่คุณ คุณพ่อไม่ต้องบ่นโอ้นะครับไม่บ่นก็ไม่บ่น เป็นยังไง ถอยเขาล่มไป ถอยเขาล่มไป ถอยเขาห่มไป พ่อเดี๋ยวพ่อขอให้ <laughs> นะ ถอยไปถอย ถอยเร็ว ถอยเร็ว เขาไม่ทำอะไรเราหรอกฮะ เฮ้ย เอาละครับ ตอนนี้มุ่งหน้าขึ้นมาละ เจ้าถิ่นมาเป็นขโยงเลย มาเป็นฝูงเลยครับนี่ แม่ขันของเราก็ยืนมองนิ่งเอาไล่ครับไล่ครับ ไม่เกี่ยวกันนะไปเหอะไปเหอะแม่ขันบอกจบด้วยการเจรจา เราไม่มีเรื่องอะไรต่อกัน จบลงด้วยการเจรจาเป็นอย่างดีเลยทีเดียว นี่ยืนมองเขาตาขมึงเลย
ไปกับกล้วยแม่ว่าถึกเอาไว้บ่ได้มันอยากต้นเจ้าของซื้อมาพันไงน่ะ ไล่เจ้าของตัวพันไงซื้อมาตัวสามแสนมุ้ยบ่ไหวนะ กล้วยสิต้นเจ้าของ ไปไปเข้าคอกคุณ ไป ไปไปคุณดม ไปไปไปกินเพื่องขาคุณไป ไปไป
ยืนมองครับยืนมอง
เพื่องก่อนไป ไปไป
ยืนมองควาย เข้าไปแล้วลูก เข้าร่มได้ อืมถอยเข้าร่มได้เข้าไปแล้ว เออเอา นั่นไง แหม ถ้าเขาไม่ไปเนี่ยระวังตัวแจเลย ไม่ยอมเข้าร่มนะ วัวเขาขวิดบ่ เขาไม่ได้ทำร้ายใครหรอก เขาแค่มาขอเป็นเพื่อนมาทักทายมีแขกมาเยือนเขาก็มาทักทายแขกไงดิ ไม่ขัน เออ โอ้โหยังตั้งหน้าตั้งตาดูเขาไปอยู่นะ เนาะ เขาไม่ทำอะไรคุณหรอกจ้า ไม่คุณ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนให้กับแม่ขันเงินด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอลาแม่ๆไปก่อนเด้อสวัสดีครับผม